สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปลูกด้วยรักนะคะ วันนี้ค่ะโบนะคะจะมาปลูกมะเขือยาวนะคะ โบซื้อมาทั้งหมด2ชนิดด้วยกันนะคะ จะเป็น มะเขือยาวสีเขียวนะคะ ตรงนี้คือมะเขือยาวสีเขียวนะคะ ใบเขาจะหยิกแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแฉกๆแบบนี้ ส่วนมะเขือยาวสีม่วงเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือยาวสีม่วง ใบเขาจะ มีเส้นนะคะ สีม่วงแล้วก็มีลักษณะที่ใหญ่กว่า แล้วก็ไม่เป็นแฉกนะคะ นี่โบก็ได้มาอย่างละ2ต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกกันค่ะ ค่ะหลุมตรงนี้นะคะ โบก็จะปลูกมะเขือสีม่วงนะคะ ตรงนี้มะเขือยาวสีม่วง เราก็จะขุดหลุมลึกประมาณ15เซนนะคะ ลงไป 15-20 เซนค่ะ ของโบจะปลูก2ถุงนะคะ ในหลุมเดียวเลยค่ะ จะได้เป็นกอใหญ่ๆ คือโบต้องการอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นโบก็จะมีเป็น ปุ๋ยนะคะ โบจะใส่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนรองก้นหลุมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นไม้ออกนะคะ ก็บีบก้นถุงเลยค่ะ เช็ครากเช็คอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าแกบรอบๆเนี่ยมันเยอะไปก็บีบออกหน่อยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะกลบลงไปเลยนะคะ ปลูกผักนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ควรจะปลูกช่วงเย็นนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะคะ แล้วก็ ปลูกไว้อย่างนี้เลยค่ะ คอยรดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นเอง มาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งนะคะ ที่โบจะปลูก ก็จะใส่ปุ๋ยลงไปก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะโคลนเล็กน้อยนะคะ ให้ปุ๋ยเขาผสมกับดินหน่อย เสร็จแล้วก็กบรอบๆเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็รอให้ปุ๋ยนะคะ อีกสักครึ่งเดือนค่ะ ให้ปุ๋ยอีกรอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวแล้ว เดี๋ยวโบมาอัปเดตให้ชมอีกรอบนะคะ